ข้าวจี่จ้า ข้าวจี่สาวอุบล เหลืองๆ น่ากินบ่ <laughs> จี่ใส่แต่ไข่กับเกลือสองอย่างพอ แบบบ้านๆ จ้า แบบสาวอุบล สาวอุบล <laughs> เหลืองบ่ เหลืองบ่ น่ากินบ่ ร้อนๆ <laughs> จี่ใส่นึ่งข้าวร้อนๆ แล้วก็มาเฮ็ดข้าวจี่ กินแบบพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ ผู้ใดสิกิน ไผอยากกินมาเด้อ มาหาสาวอุบล สิจี่ให้กิน <laughs> มาเที่ยวอุบล เที่ยวอุบล จี่ข้าวจี่ จี่ข้าวจี่ แบบเหลืองๆ เหลืองๆ จ้า น่ากินบ่ น่ากินบ่ ว้าว ว้าว <laughs> ใส่แต่ไข่กับเกลือพอเนาะ แบบพื้นบ้านเฮาเลยล่ะจ้า มาเด้อ มาเด้อ สิจี่ให้กิน <laughs>